ครับ ก็ ที่เห็นผมหายไปจาก YouTube ไม่ใช่อะไรนะครับผมโดนทหารเลยเรียบร้อยเลยนะครับวันนี้ก็เลยว่าจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องทหารเกณฑ์นะครับก็จะเล่าแค่ในช่วง10สัปดาห์แรกก็คือในห่วงของการฝึกทหารใหม่ถามว่ามันเสียเวลาไหมก็ เสียอยู่นะครับแต่ว่าในช่วง10สัปดาห์แรกของการฝึกเนี่ยก็คือมันก็ได้อะไรหลายๆอย่างนะ ถึงมันจะแย่ แต่มันก็คือการเพิ่มสัญชาตญาณความดิบในตัวลูกผู้ชายของผมเนี่ยเพิ่มขึ้นมา วันนี้ก็เลยว่าจะมาเล่าแล้วกันว่าเจออะไรบ้างยังไงแต่ว่าก็เล่าไม่หมดหรอกเพราะว่าถ้าเกิดเล่าหมดทุกอย่างที่เจอเนี่ย มีผลต่ออนาคตแน่ๆซวยแน่ๆเลยนะครับโดนเรียกกลับไปคุยสุดท้ายคลิปนี้ต้องโดนลบไป โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า Podcast ทหารเกณฑ์ จ่าที่ฝึกเราอ่ะ เขาอ่ะก็พยายามให้ทหารใหม่อ่ะอยู่ในร่ม ในระหว่างการฝึก ดีนะดีมากเลยนะครับเพราะว่ากลัวทหารใหม่เป็นลมเป็นอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีเรื่องวุ่นวายเข้ามาเขาก็พยายามหาสถานที่ให้นะครับ ขนาดหาสถานที่ที่มันเป็นร่มให้เนี่ย ฝึกไปแป๊บๆนึงเนี่ย ไม่เกิน10นาทีไว้ทหารใหม่เป็นลม ตอนแรกจ่าแบบเครียดเลยแบบไม่เข้าใจทำไมทหารใหม่เป็นลมง่ายจังวะมึงไปเอามาดิพัดมาดิทำไมวะทำไมวะแล้วก็ถามไปนะครับจนสรุปผลสุดท้ายว่าก็คือทหารใหม่ ไม่กินข้าวกัน มันน่าจะไปเจอมื้อเนี้ย ผัดคะน้าเนี่ย กินแค่คำเดียวนะครับกลิ่นเขียวมันตีขึ้นมาแบบ โอ้โห กินไม่ได้อะเหมือนแบบ เหมือนสารเคมีหรือแบบอธิบายไม่ถูกว่ะ <laughs> ถ้าเกิดมะระมันขมมันก็เข้าใจในตัวของมะระป่ะแต่ว่าพอมันผัดคะน้าเขียวขนาดนี้มันแบบผมไม่ไหวจริงว่ะว่าผมกินง่ายนะแต่ผมกินไม่ไหวจริงๆอ่ะวันนั้นอ่ะ ก็เน้นซดน้ำแกงเอาแล้วก็จะมีอีกเมนูนึงที่แย่ที่สุดเหมือนกันเลยเนี่ยก็คือ ผัดไข่ฟักทอง เหมือนกับว่าเขาจะเอาไข่ลงไปผัดก่อนแล้วก็ค่อยใส่ฟักทองตาม แล้วกว่าฟักทองจะสุก ไข่ไหม้ แม่งไหม้ทุกมื้อเลยอะพอเมนูนี้มาแม่งต้องไหม้ตลอดอะ ไม่ไหม้เล็กน้อยก็ไหม้มากๆอะ วันนั้นเคยเจอไหม้มากๆอะกินแบบสโมกเต็มปอดอะแบบรู้สึกเป็นมะเร็งอะ <laughs> เชี่ยไม่ไหวอะมันแบบมันเกินไปว่ะ แล้วพอมันเจอเมนูอย่างเงี้ย มันก็ มีทหารใหม่ที่ไม่กินข้าวกัน ก็แบบยอมอดไปเลยอะ ข้าวเปล่าก็ไม่กินอะเหมือนแบบงอนอะแบบเอากูมาทำอะไรวะ ก็เข้าใจนะแบบเราก็ไม่อยากมาอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าคนมันต้องมาก็ต้องกิน นะครับ ทุกๆวันพุธตอนเที่ยงเนี่ย มันจะมีกับข้าวมื้อพิเศษอยู่ ทุกคนรอคอยมากเลยที่สัปดาห์แรกที่ได้กินเลยเนี่ยก็คือเป็น แกงพะแนงไก่ กับ ลาบหมู โอ้โห พอเจอกับข้าวอย่างนั้นนานๆอ่ะแล้วก็มาเจอแกงอย่างเงี้ย แม่งอร่อยมาก คิดถึงบ้านนะอยากกลับบ้านเลยอ่ะแบบ <laughs> เอามาทำไมวะเนี่ย <laughs> อยากกลับบ้านแล้วอ่ะเงี้ยทั้งที่มันก็เป็นกับข้าวปกติข้างนอกใช่ป่ะพอมาอยู่ในค่ายเนี่ยมันรู้สึกว่ามันคุณค่ามากๆเลย โรงเลี้ยงอะทำกับข้าวอร่อยมากนะ แต่เพียงแค่ว่าวัตถุดิบมันไม่ถึงแค่นั้นเองนะครับ แต่พอวัตถุดิบมันไม่ถึงหลายๆวันแล้วพอมันมีวันมื้อพิเศษเนี่ยพวกนายใหญ่ๆเนี่ยที่มีระดับแบบจ่าประมาณเนี้ย เขาจะมาที่โรงเลี้ยงนะครับแล้วก็ตักใส่ถุง ห่อกลับ บ้านไปกิน เยอะไหม ผมยังจำติดตาได้เลยอะว่า วันนั้นน่ะผมมาต่อแถวหน้าโรงเลี้ยงอยู่ เขากำลังรายงานเวรอยู่ว่ามีทหารใหม่จำนวนยอด89นายรับประทานอาหารครับเมื่อลง ผมก็ทำตามระเบียบไปแล้วก็ระหว่างรอเข้าแถวไปเนี่ยเห็นจ่าเดินออกมาคุยกับจ่าคนนึงโอเคกลับมานะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันข้างหน้าปุ๊บ สังเกตเห็นว่ามันมีถุงลาบ เตะตาเลยอะแบบถุงแบบใหญ่มากแบบ เหมือนห่อไปแบบ เผื่อกินตอนเที่ยงไม่พอ เอาไปกินตอนเย็นแก้มตอนกลางคืนอีกด้วยอะ ได้พรุ่งนี้เช้าอีกด้วยอะถ้าเกิดกินคนเดียวอะแบบ เยอะแบบ เยอะจริงๆไม่ใช่เล่นนะครับ <laughs> แล้วทีเนี้ยคือด้วยความที่ผมแบบ ห่อไปเยอะจังวะจะเหลือพอเราไหมวะ คงเหลือแล้วมั้งเพราะว่าเขาทำมาเยอะ ก็เลยเข้าไปนะครับไปถือถาดหลุมรอตักข้าว ตักแกงแล้วก็ตักลาบมาให้ลาบเนี่ยก็ผมได้ประมาณ3ช้อนโต๊ะ ก็คือกิน3คำ ลาบ จะหมดแล้วอ่ะ นั่นแหละเราอ่ะพอเรากินเสร็จใช่ป่ะเรากินหมดอ่ะเราสามารถขออนุญาตเติมอะไรได้ จะเติมข้าวเติมกับก็ได้แต่ว่าพอผมลุกไปเติมอ่ะลาบหมด หมดแล้วไม่เหลือแล้วอ่ะแกงพะแนงก็เหลือแต่น้ำเหลือแต่ผักเลยอ่ะ ไม่เหลือเลยอ่ะ นะครับคุณอาจจะคิดว่าผมเป็นคนเรื่องมากนะว่าแต่ว่า ผมมากินทุกมื้อเลย จริงๆผม ไม่เคยไม่กินสักมื้อเลยเว้ยต่อให้วันนั้นกับข้าวไม่อร่อยเนี่ยก็กินข้าวเปล่าเอานะครับขอแค่มีแรงไปฝึก ไปทำกิจกรรมอย่างเงี้ย คือการฝึกการโดนแดดการตากแดดการใส่ชุดพรางในการฝึกเนี่ยมันก็เหนื่อยแหละแต่ว่าถ้าเกิด มองในเรื่องอาหารเนี่ยมันบั่นทอนแบบ ทุกวันเลย <laughs> นะครับ ทบเนี่ยมันจะมีกับข้าวทั้งหมด2อย่าง จะมีต้มกับผัดแล้วก็ตรงกลางจะเป็นข้าวเปล่าเมนูต้มอ่ะที่ผมได้กินเลยเนี่ยก็คือ เป็นต้มไก่ ใส่ผักแล้วแต่จะเหลือ <laughs> คำว่าแล้วแต่จะเหลือเนี่ยก็คือว่ามันรู้สึก มีอะไรก็ใส่ไปอ่ะบางวันก็เป็นแฟงบางวันก็เป็น ผักกาดกะหล่ำเศษมะเขือหรืออะไรไม่รู้ตอบไม่ได้นะครับแต่มันคือต้มไก่ใส่ผักแล้วกันนะครับซึ่งแน่นอนอ่ะเนื้อไก่น่ะมันไม่ใช่เนื้อล้วน มันคือ กระดูกไก่หุ้มด้วยเนื้อแล้วก็หนังบางๆนะครับมันเป็นเหมือนกับชิ้นส่วนไก่ทั้งตัวแล้วก็เอามาผสมกันกินถามว่ากินได้ไหมมันก็กินได้นะรสชาติก็ไม่ได้แย่นะมันก็ถือว่าเป็นรสชาติที่กลางๆนะครับอันเนี้ย ก็ไม่เท่าไหร่แต่สิ่งที่สุดกว่านั้นเนี่ยก็คือผัดผักบุ้ง ลูกชิ้น3ลูก หั่นครึ่งคือไอ้หั่นครึ่งก็ไม่เท่าไหร่ผมก็กินผักบุ้งกับข้าวกินต้มไก่กับข้าวกินไปกินมากินลูกชิ้นพอกินลูกชิ้นเข้าไปเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวปุ๊บแล้วก็กินข้าวตามเนี่ย รู้สึกว่าลูกชิ้นกับข้าวนะมันแบบ body เดียวกันเลยอะ แป้งล้วนๆเลยอะนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลยอะสรุปมื้อนั้นนะที่ผมได้โปรตีนเนี่ยก็คือแม่งน้อยมากเลยไม่รู้ว่าถึง10กรัมหรือเปล่าไก่นี่คือก็ได้ประมาณแบบ 2-3 ชิ้นนะ สำหรับคนที่ ในจานแล้วแบบมีไก่4ชิ้นน่ะไม่รู้เหมือนกันว่าชิ้นส่วนอะไรอะแต่แบบถ้าเกิดได้4ชิ้นเนี่ย คือโชคดีนะครับคุณโชคดีแล้ววันนั้น <laughs> มันอย่างนั้นเลยมันแล้วแต่กรรมแต่เวรด้วยนะ ส่วนใหญ่นะก็จะเป็น ต้มมะเขือนะมะเขือนี่ออกมาเยอะนะแล้วก็จะเป็นผัดมะเขือแล้วก็เศษไก่ อันนี้ก็มาบ่อยเหมือนกันคำคมที่ว่าแบบที่แรงเหลือเพราะมะเขือลงเลี้ยงเพราะว่าเมนูมะเขือนี่ก็โผล่มาบ่อยเหมือนกัน นะครับแต่ว่ามันก็จะมีเมนูที่ผมรู้สึกว่าชอบนะก็คือผัดหนวดมังกร เป็น ผัดถั่วงอกแล้วก็ใส่เศษไก่ อันนี้ก็รู้สึกว่าโปรตีนเยอะนะครับแล้วก็กินง่ายอร่อยเหมือนกับ feel เจ๊กๆจีนๆอ่ะ ผัดอีกอันนึงเนี่ยคือที่ชอบมากเนี่ยก็คือผัดขิง มันจะมีขิงมีเห็ดหูหนูมีเศษไก่มีเครื่องมีแบบ อร่อย ผัดขิงผมถือว่าอร่อยแล้วก็สามารถเอาไปขายข้างนอกได้ เฮ้ยมีคนซื้อนะผมว่ามีคนซื้อแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาเมนูที่อยู่ในค่ายที่ทำมาไปขายผมว่ายากยากนะครับอันนี้คือเมนูผัด ส่วนเมนูต้มเนี่ยแล้วแต่บางวันก็จะมีเป็นต้มปลาแต่ว่ามันก็เนื้อน้อยเหมือนต้มไก่นั่นแหละ นะครับผมส่วนใหญ่ก็เป็นเศษ วิญญาณไก่ที่เขาลือกันเลยอะแล้วก็ไล่ผักนี่คือเป็นสวนเลย ถามว่ามันบั่นทอนยังไงก็คือถ้าเกิด คุณไปต่อแถวอะแล้วคุณ อ่านป้ายข้างหลัง มันจะมีเขียนเอาไว้ว่า ทหารเนี่ยจะได้รับงบมาคนละ26หรือ27บาท ต่อมื้อแต่ถ้าเกิดคุณกำเงิน26บาทตรงเนี้ย ไปซื้อข้าวข้างนอกอะไปซื้อแกงเนี่ยถุงละ20บาทข้าว5บาทอย่างเงี้ยก็ได้อะ ดูดีกว่าแน่นอนนะครับแน่ๆเลยคือต้องบอกว่าถ้าเกิดในมุมมองของผมนะไม่ต้องมีมื้อพิเศษไม่ต้องมีผัดอะไรเลย ผมขอแค่3อย่างนะครับไข่ต้มน้ำพริกผักกินได้นะครับอยู่ได้เป็นเดือนเลยแน่นอนนะครับแต่ว่าพอมาเจอกับข้าวแบบ เหมือนเหลือๆอะไรก็เอามาผัดอ่ะมันก็ไม่ไหวนะเว้ย จริงๆขนาดหมูขนาดจ่าเงี้ย วันที่มันเป็นกับข้าวแย่ๆเขาก็ไม่มายุ่งนะผมก็อยู่ง่ายแล้วนะครับอยู่ไงก็อยู่งั้นแต่ว่าคนอื่นก็ เตรียมเอาไว้นะครับผมมันจะค่อยๆบั่นทอนจิตใจคนไปเรื่อยแล้วคุณก็จะเป็นคนที่กินง่าย ถามว่าทหารใหม่ซื้อข้าวได้ไหมไม่ได้ทหารใหม่โดนยึด กระเป๋าตังค์เงินสดโดนยึดโทรศัพท์ด้วยใช้จ่ายอะไรไม่ได้แล้วก็ จะเซ็นร้านป้าเนี่ยก็ไม่ได้ด้วยเขาคุยกับป้าคุยกับทหารใหม่แล้วว่าทหารใหม่ ห้ามซื้อของจับจ่ายใช้สอย มียังไง ก็ต้องกินอย่างนั้นแล้วมันมารู้สึกแบบช้ำตรงที่ว่า ร้านป้าที่ขายกะเพราไข่ดาวผัดซุกี้แห้งมันอยู่ข้างโรงเลี้ยงเลยเว้ยแล้วพอวันไหนที่มันเป็นกับข้าวแบบแย่ๆเลยอะแบบ กระดูกไก่ แค่ไก่ยังไม่มีเลยเงี้ยก็มีนะ ก็คือคนช่วงแรกๆมันตักกันไปแบบ ขอหน่อยขอหน่อย3ชิ้น4ชิ้นบางคนแม่งตักไป5ชิ้นอย่างเงี้ย พวกบ้านใหญ่อะมันจะขู่แบบคนตักก็แบบเอ้ย ขออีกหน่อยดิ ตักไม้หน่อยตักไม้หน่อยพอตักมาเยอะในช่วงแรกๆช่วงหลังไม่เหลือ ก็มีนะครับผมมันก็แบบก็เป็นอย่างเงี้ยมันดูแลไม่ทั่วถึงหรอกพอมันไม่มีข้าวกินใช่ป่ะมันก็กินกินไปสักพักครูฝึกเดินถือกะเพราไข่ดาวมากินข้างหน้า เราเงี้ย โอ้โหแม่งบั่นทอนแบบ อย่าให้ออกไปได้นะอย่าให้ออกไปได้นะ <laughs> เฮียแม่ง พูดแล้วแบบนึกถึงว่าแต่ถามว่าสนุกไหมก็สนุกนะแต่ถามว่าแย่ไหม ก็แย่อยู่แต่สิ่งที่ผมค้นพบเนี่ยก็คือ1กินง่ายขึ้นนะครับแล้วก็2เนี่ย เปลี่ยนความคิดในเรื่องของโภชนาการ โปรตีน ไม่ต้องถึง ก็สามารถ รักษากล้ามได้ ตอนแรกอะผมหนัก96กิโลกรัมผ่านไป4สัปดาห์น้ำหนักลดลงมาเหลือ87กิโลกรัมหายไปทั้งหมด9กิโลแล้วก็ จำนวนในการวิดพื้นเนี่ยสัปดาห์แรกที่ผมไปวิดพื้นเนี่ยผมวิดได้ทั้งหมด8ครั้งผ่านไป4สัปดาห์เป็น22ครั้ง ไม่รู้เหมือนกันว่าที่วิดได้เยอะเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือ กล้ามเนื้อมันเพิ่ม หรือว่าน้ำหนักมันลด แต่ที่แน่ๆเลยคือกล้ามเนื้อไม่เสีย ก็ถือว่าช่วงนั้นผมก็หุ่นดีอ่ะ ก็ได้อยู่อ่ะถามว่าตอนนี้ก็เป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวเปิดกล้ามให้ดูนะครับไม่ค่อยมีอะไรนะครับตอนนี้ก็ไขมันล้วนๆแล้วนะครับผม <laughs> แต่สิ่งที่ทำให้ผมอ่ะ แข็งขึ้นมาได้ไม่ใช่เจียวนะก็คือกล้ามเนื้อวิดพื้นได้เยอะขึ้นเนี่ยมันคือเรื่องของการโดนแดก อันเนี้ยโดนทุกวันเลย <laughs> ทุกวันจริงๆ <laughs> มัน คือมันเริ่มตั้งแต่ตอน ตีสี่ครึ่ง ตั้งแต่ตอน ครูฝึกเป่านอนอะตอนแรกก็เป่าปลุกทหารใหม่ก็กำลังพับผ้าปูที่นอนอยู่ก็เป่าเรียกแบบอีก5 นาทีเตรียมรวมนะพอทหารใหม่ลงไปยืนฉี่อยู่ก็จะเป่าเรียกรวม รวม บางคนมันยังพับผ้าปูที่นอนไม่เสร็จเลย บางคนก็ยังใส่รองเท้าอยู่เลยอ่ะบางคนก็ยังยืนแบบถกเจียวอยู่เลยอ่ะ มันก็ต้องแบบรีบไปรวมอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายมันก็ต้องมีคนไปสายอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ต้องโดนแบบทำโทษอาจจะวิดพื้น10 ครั้ง20 ครั้งอย่างเงี้ยตั้งแต่เช้าช่วงสายๆก็จะโดนเรียกรวมมาเข้าแถว มันก็ต้องมีคนช้าอยู่แล้วไม่รู้มันทำอะไรอยู่แต่แบบมันช้าอยู่แล้วอ่ะก็ต้อง10 ครั้ง20 ครั้งลุกหมอบลุกหมอบจัดแถววนอยู่งั้นทั้งวันอ่ะวันหนึ่งน่ะก็มีไม่ต่ำกว่า100 ครั้ง <laughs> ถ้าเกิดวันไหนไม่ถึง100 ครั้งนี่คือปาฏิหาริย์แต่100 ครั้งนี่มันก็ไม่ใช่100 ครั้งที่แบบ perfect นะมันเป็น100 ครั้งที่ตีกินน่ะ ลงไม่สุดบ้างลงครึ่งบ้างลงแค่หลังบ้างเนี้ย เขาก็ไม่ได้ว่าหรอกแต่ขอแค่ เราอ่ะพยายามทำให้เขาดูว่าเราทำจริงๆนะ คนที่อ้วนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่านะแบบเฮ้ยมึงวิทย์ไม่ได้ก็ลุกลุกลุกไม่ไหวก็สควอตเฮ้ยพอพอพอมันไม่ไหวแล้วโอเคมันก็ยังมีการห้ามการอะไรนี้อยู่ ก็ถือว่าสนุกนะมันก็เป็นการแบบให้บทลงโทษเล็กๆในรายวันเพื่อให้เรากระตือรือร้น แค่นี้เองแต่ว่าเวลาที่เราจะโดนหนักๆ100 ยก200 ยกอย่างเงี้ยแขนลากขาลากเนี่ยก็คือ เราทำผิดส่วนใหญ่ที่โดนเลยเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของบุหรี่ อันนี้คือโดนหนักมากแล้วก็โดนบ่อยมาก คือคนดูดบุหรี่เนี่ยทหารใหม่อ่ะ ดูดบุหรี่ได้นะดูดได้นะแต่ว่าอย่าให้จับได้ จับได้คือซวยเหมารวมหรือแยกเดี่ยวอันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณาเวลา ที่เพื่อนมันมีบุหรี่แล้วก็ไปดูดเนี่ยมันก็ต้องแบ่งเป็นเพื่อนกันใช่ป่ะ แล้วพอมันแบ่งเพื่อนกันก็สักประมาณ 4 5 6 คนอย่างเงี้ย เวลามันจะไปดูดเนี่ยมันก็จะเดินเข้าไปในห้องน้ำ เดินกันเป็นกลุ่มอ่ะ 4-5 คนนะใครจะไม่รู้วะขนาดผมที่ไม่ค่อยจับสังเกตอ่ะยังรู้เลยแบบไอ้นี่มันต้องไปดูดบุหรี่แน่นอนเลย แล้วครูฝึกที่กำลังแบบจ้องจะเล่นอยู่อ่ะรู้อยู่แล้วแหละมองไปมันก็รู้อยู่แล้วเพราะมันก็มีแบบหน้าเดิมๆอ่ะครูฝึกก็จะไปตามไปนะครับรอมันจุดบุหรี่ดูดก่อนแล้วก็เข้าไปเฮ้ย พอมึงเอามาเอามาเอามาดูดบุหรี่ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวค่อยเช็คยอด แต่ก็จะมีจำพวกที่แบบว่าเดินกันไปแบบคนสองคนอย่างเงี้ยแล้วก็ครูฝึก เรียกว่าเฮ้ยทำอะไรกันแม่งก็มุดวิ่งหนีออกมาในมุมมืดอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เวลาดูดบุหรี่เนี่ยจะเป็นช่วงตอนกลางคืนนะเว้ยหลังจากที่ทุกคนนอนแล้วอะ เป็นในกลางคืนปุ๊บกลับมาขึ้นบนโลงนอนชั้นหนึ่งชั้นสองก็แล้วแต่แล้วครูฝึกก็หาไม่เจอ แล้วก็ต้องมาหาตัวตอนเช้าคนไม่ยอมรับ ไม่มีใครยอมรับหาตัวไม่ได้ก็โดนเหมารวมไปอาจจะเป็นแบบดันพื้นกลางแขน50 ยก100 ยกอย่างเงี้ย แต่มันจะมีวันหนึ่งเว้ยที่มันรู้สึกมันหนักเลยเนี่ยคือวันนั้นน่ะมีคนดูดบุหรี่บนโลงนอน มันลงไปข้างล่างแล้วมันไปดูดอ่ะมันกลัวเกมมันก็เลยดูดบนโลงนอนชั้นสอง ซึ่งครูฝึกบอกว่าไม่ว่ามึงจะดูดยังไงก็ช่างห้ามดูดบุหรี่บนโลงนอนเด็ดขาด ห้ามเด็ดขาดแล้วมันมีคนดูดแล้วครูฝึกก็ได้กลิ่นแล้วก็แบบสแกนหาข้างล่างไม่มีคนพวกตัวเองก็ไม่ได้ดูดแสดงว่าไม่ต้องเป็นทหารใหม่ดูด ชั้น2แน่ๆ ก็เลยรีบวิ่งมาตุ๊บๆเปิดประตูปุ้งเปิดไฟปุ๊บเฮ้ยใครดูดบุหรี่วะ นั่นน่ะเงาตรงนั้นน่ะเมื่อกี้ไอ้ตรงนั้นน่ะมึงใช่ไหมเนี่ย ไม่มีคนยอมรับเลยแบบไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมครับ คนที่ไม่ได้ดูดบุหรี่กำลังนอนหลับสบายๆมันก็จะตื่นขึ้นมาแบบอ้าว อะไรวะ อะไรวะใครดูดบุหรี่มึงยอมรับไปดิเอาดิมึงก็ยอมรับเลยกูจะนอน แม่งก็ไม่ยอมรับคุยกันไปจนมีแบบเริ่มเสียงดังเฮ้ยมึงก็ยอมรับดิเพื่อนมึงจะโดนมึงก็ซวยนะกูนับ3 2 1ปิดปิดปิดรวม รวมรวมทุกคนก็ต้องไปรวมหน้าโรงนอนอะทั้งที่กำลังนอนอยู่เลยอะต้องไปรวมแล้วก็ไปนั่งคุยสักแป๊บนึงแล้วก็โดนทำโทษวันนั้นน่ะโดนสควอตไปทั้งหมด100 ครั้ง ดูเหมือนไม่หนัก แต่ คือกำลังนอนอยู่แล้วก็ปลุกขึ้นมาสควอต100 ครั้งอะ เหงื่อท่วมตัว แล้วก็พอกลับไปนอนมันก็คันมันก็อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความที่แบบ ต้องอยู่ร่วมกันแต่ส่วนใหญ่มันก็ต้องมีพวกแหลมอยู่แล้ว มันต้องมีพวกที่แบบ ประชดชีวิตอะว่าแบบเชี่ยกูก็ไม่ได้อยากมานะเว้ยทำไมกูต้องทำด้วย เป็นอยู่คนเดียวมั้งเฮียแม่งกูก็เป็นเหมือนกัน ไม่มีใครอยากไปหรอกมีแต่พวกต่อนายสิบนั่นแหละที่อยากไปอ่ะผมแม่งมันไม่อยากไปมันแต่มันก็ต้องทำด้วยกันอ่ะ คือมันมีอยู่แล้วแล้วก็ต้องเจออยู่แล้ว นะครับซึ่งก็ต้องอดทน คือพออยู่ในนั้นเนี่ยมันก็มีหลายแรงกดดันมีความบั่นทอนมีคำพูดจากครูฝึกมันก็ทำให้เกิดเรื่องอะไรหลายๆอย่างคือวันนั้นอ่ะมันเป็นวันเกิดของทหารใหม่พอดี ทีนี้จ่าเห็นก็แบบเอ้ย ทหารใหม่มันไกลบ้านมันมาไกลบ้าน จัดวันเกิดให้สักหน่อยนึงไปเอาสแตนที่เอาไว้ให้ครูฝึกไปยืนบนสแตนแล้วก็ให้ทหารใหม่คอยฝึกตามอย่างเงี้ย ก็เอาสแตนตรงนั้นน่ะมาให้เพื่อนน่ะขึ้นไปร้องเพลงแล้วก็แจกขนม PX เนี่ยเราจะได้กินทุกวันนะก็จะมี อาจจะเป็นขนมปังแล้วก็เป๊ปซี่แจกกันแล้วก็ให้เพื่อนขึ้นไปร้องเพลงกินกัน จนกระทั่งเพื่อนคนหนึ่งอ่ะมันชื่อว่าสอตอแหละมันขอว่าร้องเพลงรั้วของชาติให้หน่อย แล้วไอ้คนหนึ่งก็เป็นลูกอีสานครึ่งเลยร้องเพราะเลยอ่ะ ร้องใส่ไมค์นะครับไมค์ที่เอาไว้ใช้พูดตอนระหว่างฝึกเพราะว่ากลัวทหารใหม่ไม่ได้ยินนะ ก็ร้องใส่ไมค์นั้นเลยจะเอาปืนใด ถ้าเขาปล้นใจอ้ายจำเนื้อไม่ได้นะครับแต่ว่ามันเป็นเพลงเกี่ยวกับเรามาเพื่อเป็นรั้วของชาติแต่ว่าแฟนนอกใจอะไรประมาณนี้แหละนะครับ ทีเนี้ยสต.มันมาสมัครทหาร เพราะว่ามันประชดเมีย เรื่องอะไรไม่รู้แต่ว่ามันมาสมัครทหารประชดเมียนะครับแล้วก็พอมาอยู่ในค่ายเนี่ยคิดถึงเมียหรือเปล่าพอเจอเพลงนี้เข้าไปซึมเลยนะครับนั่งซึมตรงนั้นเลยแบบมันจะร้องไห้เพื่อนก็เอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนเฮฮากันนะจ้าครับเพื่อนไม่ไหวแล้วครับอยากกลับบ้านแล้วครับแต่ว่าพอหลังจากที่คุยเสร็จสรรพถึงเวลาขึ้นลงนอนแล้วก็ได้เวลานอนเนี่ยสต.แม่งไปเอายานอนหลับมาจากไหนไม่รู้เป็นยานอนหลับหรือว่ายาแก้แพ้แหละกินไป1เม็ดน้ำตาม2เม็ดน้ำตาม3 4เม็ด5เม็ดจนเพื่อนบอกเฮ้ยมึงกินทำไมเนี่ยเฮ้ยสต.
สตเฮ้ยมันก็กินไปทีละเม็ดทีละเม็ด จนครบ10เม็ดคือเรื่องมันเกิดขึ้นไวมากเลยเว้ยเหมือนมันหันหลังให้เตียงมันค่อยๆกินค่อยๆกินแล้วก็เพื่อนไปห้ามทันนะครับแต่ว่าห้ามตอน10เม็ดพอดี เชี่ย <laughs> คนปกติไม่ควรกินเกิน2เม็ดไงแม่งล่ำไป10เม็ดเลยอะเพื่อนก็เลยไปบอกจ่าโอ้โหเรื่องใหญ่เลย รีบพาสอตอไปล้างท้องโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ต้องไปนอนเฝ้าด้วยก็ตอนที่มันก่อนจะไปอ่ะจ่าก็ถามว่าสอตอตอนนี้รู้สึกไงบ้างไหวไหมอ๋อยืนไม่ไหวแล้วครับ เริ่มเซๆแล้วครับโลกหมุนครับกินทำไมเนี่ยมันอันตรายรู้ไหม มันก็เงียบมันก็ไม่กล้าพูดนะครับ จิตใจมันไม่ไหวแล้วไงแล้วก็ทำเรื่องส่งกลับบ้านว่าจิตไม่ปกติ คือมันก็สงสารนะเว้ย ดีแล้วได้กลับบ้านไม่เป็นไรจิตใจมันคงไม่ไหวจริงๆแหละ แต่ว่าพอสตกลับบ้านไปได้ข่าวมาว่าขับเวฟใส่ชุดทหาร ขี่รอบหมู่บ้านเลยใส่ชุดทหารลายพรางแบบโอ้โห เท่เลยอ่ะโอ้โหพันสายตรวจเลยอ่ะ แม่ง งงป่ะงงดิเพราะว่าตอนมันฝึกมันไม่ค่อยฝึกด้วยมันก็ติดตีกินติดอะไรเงี้ยแต่ไม่ว่าหรอกนะครับมันก็เป็นตัวฮาเลย รั่วหมดเลยอ่ะ <laughs> เรื่องนี้แม่งฮาชิบหายเลย ทีนี้ก็จะมีอีกเรื่องนึงนะครับค่ายผมมีคนหนีทหารทั้งหมด4คนแล้วก็กลับตัวกลับใจคนนึงคืองี้ คนแรกที่หนีเนี่ย มันคือหนีวันแรกเลยวันที่รายงานตัวเลยยอดทหารใหม่ที่ค่ายผมเนี่ยต้องมี169นายแต่ว่าวันรายงานตัวจริงอ่ะมันมาแค่168นายหนีไปแล้ว1นายคนที่2เนี่ยวันนั้นเป็นวันที่ ทหารใหม่ในค่ายผมเนี่ยได้ชุดฝึกพรางครั้งแรกหลังจากที่อยากได้มานานแม่งเท่มากเลยเว้ยคือเราเป็นทหารมันก็แบบไม่มีอะไรทำเนาะแต่พอได้ชุดฝึกพรางมามันก็อยากใส่อยากอะไรอย่างเงี้ย เท่เลยอ่ะใส่คอมแบทขัดเงาแบบเอ้ยถ้ามีโทรศัพท์ถ่ายรูปแม่งเท่เลยนะ แต่พอใส่ไปแป๊บเดียวปุ๊บแม่งร้อน แม่งชุดอย่างหนาเลยทีนี้ก็เริ่มคุยกับเพื่อนแล้วว่าเฮ้ย ใส่เล่นลงนอนยังไม่ไหวเลยถ้าเกิดใส่ฝึกจะเป็นยังไงวะ <laughs> ทีนี้ถึงวันนั้นนะครับพอได้ชุดฝึกพรางมาแล้วเขาก็เริ่มให้เราใส่เต็มท่อนเลยนะครับใส่เต็มตัวเลยเพื่อที่จะไปฝึก แล้วพอใส่วันแรกเนี่ยพอไปฝึกเนี่ยโหแม่งร้อนมากแม่งร้อนจริงคือเขาก็ไปฝึกในที่ร่มเป็นใต้ร่มไม้แหละแต่มันก็จะมีแดดมาปะปลายบ้างแหละมันก็ร้อนแหละมันก็ร้อนเลยนะครับแล้วก็มีคนนึงเหมือนทนไม่ไหวนะครับกระโดดมุดน้ำไปหลังที่ฝึกเลยมุดน้ำลงคลองไปเลยกระโดดไปแล้วก็ว่าย หนีไปเลยอะแต่ไม่มีใครรู้นะเพราะว่า มันชุลมุนอะน่าจะหนีไปตอนช่วงพักอะ แล้วทีเนี้ยมารู้ตัวตรงที่ว่าเขาอะพยายามนับยอดตอนช่วงกินข้าวหรือเปล่านะครับช่วงตอนเย็นหาไม่เจอ เฮ้ยแปลกๆว่ะพอนับขึ้นลงนอนหายทหารใหม่หาย เชี่ยซวยเลยทีนี้ก็เลยแบบตามสืบมาเหมือนแบบเพื่อนเห็นว่ามันกระโดดมุดคลองไปกลับบ้านหรือเปล่า ไม่มีใครรู้เลยว่าหายไปไหนนะครับจนกระทั่งจ่าต้องไป ดักรอที่บ้านนะครับเพราะว่ารู้ว่าใครหายไง ก็ดูบัตรประชาชนน่ะแล้วก็โชคดีว่าเป็นคนพื้นที่ ก็เลยไปตามไปที่บ้านนะครับไปตามที่บ้านแล้วก็เจอจริงๆด้วย แล้วก็มาเล่าว่ากระโดดมุดคลองไปนะแต่มันไม่จบแค่นี้ไงพอหลังจากที่มันหนีไม่ได้นะครั้งแรกเนี่ย ครั้งสองมีเว้ยแต่มันพาเพื่อนไปด้วยทั้งหมด2คน รวมตัวมันด้วยคือเป็น3คน3คนเนี่ยหนีทหารไปนะครับช่วงตอนดึกหนีไปก็คือฝ่าป่าไปเลยอะคือผมมาอยู่อักอ่องนะจังหวัดโออาดนะครับ มันจะเป็นเขาเลยนะมันฝ่าป่าไปแบบ เชี่ย ผมคิดเลยถ้าเกิดผมไปยังไงผมก็หลงอะ แล้วมันแบบใจมันเอามากเลยเว้ยมันหนีแบบ โหย มีคนนึงอะชื่อบังรู้สึกผิดหรือเปล่าแล้วก็เฮ้ยไม่เอาแล้วแต่ว่า จะกลับใจมันก็ไม่ได้แล้วเพราะอยู่กลางป่าหนีได้แล้วก็ไปถึงบ้านเพื่อนหรือบ้านป้าหรือเปล่าพอไปถึงทั้งหมด3คนแล้วเนี่ยแล้วก็อีก2คนที่เหลือนี่ก็คือหายไปเลยเว้ยจ่าตามหาไม่เจอตามหาที่บ้านตามหาตามป่าไม่เจอเลยแต่ว่ามีคนนึงที่กลับใจคือบังนะครับกลับมาที่ค่ายคือจ่าก็ไม่ได้ดำเนินคดีนะว่าทหารใหม่คนนี้พยายามหนี เพราะว่าจ่าเข้าใจเพราะว่า ทหารใหม่คนนี้เป็นคนหัวอ่อน ก็ดีนะแต่พอมาอยู่แบบจริงๆอ่ะทหารชั้นผู้น้อยแบบระดับเราเงี้ยเขาก็มีความเห็นอกเห็นใจนะผมรู้สึกว่าก็อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องอะจริงๆอ่ะ แต่ว่าเกิดอยู่ในระดับชั้นที่สูงขึ้นระดับแบบนายทหารนายประทวนอะไรเงี้ยผมว่านั้นก็เริ่มเห็นความต่างละในเรื่องของการที่ เขาคุยกับเรามันจะมีความรู้สึกแบบว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในสายตาเขานี่เท่าไหร่นี่หว่าประมาณเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นชั้นแบบหรือว่าจ่าในสิบประมาณเนี้ย มันก็คุยกันก็ดีนะ คือตอนช่วงฝึกอ่ะมึงอย่างงู้นอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างนั้นด่าสาดด่าเซพอหลังจากที่ฝึกเสร็จแล้วก็ขึ้นร้อยบก.ไปอ่ะได้กลับไปคุยกับจ่าที่แบบคอยด่าเราทำโทษเราอย่างเงี้ยพอได้กลับไปคุยอ่ะ เขาคุยดีมากเลยเว้ย แบบเหมือนคนละคนเลยอ่ะ แบบตกใจอ่ะ ที่ผ่านมาเหมือนเขาพยายามแสดงละครอ่ะ ซึ่งเขาก็บอก ผมบอกทุกคนเลยนะวันแรกที่ไปนะว่ามาให้เนี่ยเราอ่ะเท่ากันคนเท่ากันศักดิ์ศรีเท่ากันเพียงแค่คุณอ่ะเป็นพลทหารผมอ่ะเป็นจ่าคุณเล่นไปตามบทพลทหารผมเล่นบทจ่าผมสั่งอะไรคุณแค่ทำตาม ไปตามบทละครแค่นั้นเองแล้วจะไม่เหนื่อยแล้วจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะซึ่งพอนานวันเข้าอ่ะเราก็จะลืมบทนี้แล้วบางคนก็จะหลุดสโคปซึ่งผมว่าผมไม่หลุดสโคปมันก็มีช่วงที่แบบ ไม่ไหวแล้วอ่ะแบบ ขอเหอะ สักทีเหอะไม่ได้หนีนะใส่จ่าเฮีย <laughs> อยากใส่จ่าแล้วมากแบบสักทีเหอะแบบ แต่ว่าพอมันจบ มาแล้วอ่ะก็เข้าใจแบบ เขาก็ไม่ได้แกล้งเรานะมันรู้สึกแบบเหมือนเขาพยายามสั่งสอนเราอยู่เลยอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่ ถ้าไม่เข้าไปก็ไม่สามารถบอกได้สิ่งเนี้ยมันทำให้ผมอ่ะเติบโตขึ้น ในหลายๆอย่างเลยตอนที่เป็นทหาร แต่มันก็เป็นแค่ช่วงฝึก หลังจากที่ฝึกเสร็จแล้วขึ้นร้อยบก.อันเนี้ยเหมือนจะอยู่ใครอยู่มันอยู่ที่ค่ายทำงานไปตัดหญ้าจัดสถานที่ทำความสะอาดไม่มีอะไรมากแล้วนะครับหลังจากที่ขึ้นร้อยบก.แต่ว่าช่วงฝึกทหารใหม่เป็นช่วงที่ผมว่าผมจะจดจำไปแต่ไม่รู้ตลอดชีวิตไหมอ่ะแต่ว่าจำไปอีกนานแน่ๆเลยอ่ะมันไม่เคยเจอเลย ถ้าใครสงสัยว่ามันเป็นยังไงใช่ป่ะผมอยากให้คุณลองไปดูหนังเรื่องหน่วยฝึกนาวิกน้องใหม่ใน Netflix ทหารใหม่ที่ผมเข้าไปอ่ะมันเป็น feel นั้นเลยเรื่องของการกินข้าวเรื่องของการกระทำทุกอย่างมันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับเพียงแต่ว่าทหารบกมันไม่มี ฝึกว่ายน้ำฝึกโดนลมแก๊สแล้วก็ฝึกต่อสู้แค่นั้นเองที่เหลือเนี่ยก็คือเหมือนกันแทบจะทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่า เขาก็เป็นทหารนาวิกเนาะทหารอาชีพแล้วเขาก็จะฝึกโหดกว่าแต่ว่า ความรู้สึกนั้นนะภายในค่ายการกระทำเหตุการณ์ที่ทุกๆอย่างที่เขาเอามาในหนังอ่ะมันมาจากชีวิตจริงอ่ะ ไม่เหมือนจริงมากเลยผมดูผมอินมากเลยเว้ยลองไปหาดูกันได้นะครับ ถามว่าควรเป็นทหารไหมเสียเวลาไหม ก็เสียนะเว้ยคือมันเสียนะถ้าเกิดคุณเป็นแบบ1ปีหรือว่า2ปีมันเสียเวลามากเลยเว้ย แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็น6เดือนน่ะมันก็เสียเวลาแต่ว่ามันเสียเวลาน้อยแต่ว่าในช่วงฝึกอ่ะก็คือ ได้อะไรเยอะมากๆถ้าเกิดผมย้อนเวลากลับไปผมเลือกได้อ่ะ ระหว่างไม่เป็นทหารกับ เป็นทหารแค่ในห้วงการฝึก ผมขอเลือกเป็นทหารในห้วงการฝึกเพราะมันได้หลายๆอย่างมันไม่ได้มีแค่เหตุการณ์นะก็มีทั้งแบบตอนเดินทางไกลน้ำหมดแย่งน้ำกันตอนแจกขนม PX มีคนขโมยขนมเพื่อนเพื่อนไม่ได้กินเห็นแก่ตัวเจอคนเหลี่ยมๆเยอะมากมันต้องเอาตัวรอดสนุกมากทั้งชีวิตเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ ได้เจอเหตุการณ์แบบนี้อีกไหมอ่ะถ้าไม่เคยเข้าไป มันก็ไม่เข้าใจประมาณนี้เลยแต่ถามว่าถ้าเกิดคุณมีความเป็นผู้นำมีความนิ่งความโตอยู่แล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปหรอกเพราะมันเสียเวลาแหละ นะครับแต่ถามว่าเข้าไปแล้วมันก็สิ่งที่ผมได้ก็คือประมาณนี้ ก็จบกันไปครับสำหรับ Podcast ทหารใหม่ สวัสดีครับ ผมครับ